ขโมยขึ้นบ้านเราแล้วปิดหน้า
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับพี่มันเมาพี่
เออผมเมาผมไม่ได้มีอะไร
เมาแล้วยังไง
เฮ้ยเอาให้ถอดถอดเครื่องไป
เดี๋ยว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 
พี่ขอโทษครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร มึงเข้ามาขโมยของ
อ๋อไม่ใช่พี่มันมันบอกมาพี่
แล้วเนี่ยคืนพี่รับรับผิดชอบ
ไม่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 
ผมผมว่าผมว่า
ได้
เอ็งไปตรงนู้นเอ็งรู้จักข้าปะเนี่ย
ไม่รู้จักพี่
อยู่ที่นี่คนแถวนี้เปล่า
ผมนู่นครับสามเมื่อกี้ตารางพี่ ใช่ที่น้องผมผม
ไม่ใช่
เธอมา
ผมขอ
มึงทำไม่
หาใครอ่ะ
ดีนะครับ
ถูก
ผมหาเจ๊ครับ
นี่ผมโทรหาเอส
เจ็ตไหนที่นี่ไม่มีเจ็ต
เจ็บไม่มีที่นี่ไม่มี
ฮัลโหลพี่เนี่ยมาที่นี่หน่อยพี่
มึงคือใครเนี่ย
พี่เกต
มึงคือใคร
เนี่ย ผมมาไอ้นี่มามาหาพี่แล้วรอบหนึ่งแล้วก็ติดลองหยิบรองเท้าออกไปไม่ได้ตั้งใจพี่
ขึ้นบ้านมาขโมยรองเท้าเธอตั้งใจเราดูคลิปจากกล้องวิดีโอแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจพี่
กูมีคลิปหนีกูไม่พ้นแล้ว
ผมขอโทษมันยังน้องมันด้วยพี่
ไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวเราต้องคุยกันก่อนมันมันง่ายไป
ครับครับพี่
ง่ายไป
โอ้เราที่นี่ไม่เคยมีขโมยในซอยนี้ไงเราแปลกใจมากเลย
เนี่ยพี่พี่คุยครับครับครับพี่
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ไม่มีอะไรแล้วคุณทำแบบนี้ได้ไง
ไม่น่าหยิบกระเป๋าไปหรอก ก็พี่ผมเมาผมหลุดขอโทษดีครับเนี่ยผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องหยิบไปพี่
กูนั่งดูกล้อง
ยอมรับผิด
เพราะว่าเราเห็นเธอจอด
อยู่เนี่ย
เนี่ยผมยอมรับผิด
รถคอยอยู่
อ่าไม่ใช่ผมไม่ได้มามาเพื่อเอารองเท้านะพี่
เลยพี่ เนี่ยพี่เกต
เออรู้แล้วแต่เห็นเดินเพื่อนเดินมาแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่เกต
อ้าว
อ้าว พี่เกตมาคุยช่วยมาคุยหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะเกตเกตไหนเอ่ย
มาขโมยรองเท้าในบ้านมันทำไม่ถูกแล้ว
เออ สวัสดีค่ะพอดีน้องน้องมาหาคุณแต่ว่าคงจะมาผิดซอยแล้วก็
ของพี่ตอยน้องมันหยิบไปรองเท้าไป
น้องน้องขึ้นบ้านเรามามาหยิบรองเท้าออกไปเลย
อยู่ที่ไหนซอยสองทีเหรอ
ผมอยู่สามทีพี่
นี่เราเปิดกล้องวงจรปิดเพราะว่ารองเท้าเราหาย
นี่มันอยู่ตลอดเลยนี่เอง
ใช่ผมยอมรับผิดชอบแล้ว
อยู่ที่ไหนอยู่สลาวนนท์
ใช่พี่
ผมไม่ได้อยู่เสื้อนนท์อยู่สามัคคี
ใกล้กัน ขอโทษพี่เอาพี่เลย
อืมเรียกขึ้นมาขโมยรองเท้าที่บ้าน
เนี่ยขอโทษตรงๆแล้วผิดก็คือผิดพี่
ไหว้ไหว้ขอไปไหว้ขอโทษขอพี่ออกไป
ก็คือว่ารับผิดชอบได้
เออรับผิดชอบอะรับผิดชอบได้อยู่แล้วแต่ว่ามันผิดไง
มันไม่มันไม่ได้สนใจเรื่องเงินหรอกเองมัน
อ่าผมยอมรับผิดไงพี่ผมขอโทษเนี่ยขอโทษตรงๆเนี่ย
พี่น้องมันเมาเมา
อะไรนะพี่
ไม่แล้วเธอนึกยังไงขึ้นมาขโมยรองเท้าอ่ะ
มันจะเป็นเรื่องใหญ่ อะไรอ่ะ
หนุ่มแกอยู่ที่ไหนอยู่ในสุเหร่านนท์เหรอ
ใช่
ไม่ได้อยู่
ในสุเหร่าเหรอ
ไม่ได้อยู่สุเหร่า
ใช่ครับ
ไอ้นมเนี่ย
ไม่ได้อยู่สุเหร่านนท์ครับ อยู่ลายทองครับ
ถามไอ้คนที่คุยอ่ะ
อ๋อคนที่คุยนี่อยู่วัดแจ้งเนี่ย
ใครวะไหนดูหน้าดิดู เอามานี่เลยเอามาคุยกันหน่อยไปมาคุยกับเพื่อนมาคุยกับเพื่อน
พี่อย่า อย่าให้เรื่องอย่าให้เรื่องถึงตำรวจนะ ผมขอไหว้นะ
ตำรวจอยู่ที่นี่ทั้งนั้นจะบอกแกให้
ครับรู้รู้ครับ
ใช่พี่แต่เนี้ยผม
และเองทำได้ไงที่เนี่ยไม่รู้เหรอว่าใครอยู่ที่นี่
โอ้โหห่าเอ้ยทำ ครับ โอ้โห
เนี่ยผมขอโทษแล้วพี่ผมยอมรับผิดชอบทุกอย่างแล้วเพราะว่าผมไม่รู้ตัว
นี่เวรกรรมนี่ถ้าเธอไม่กลับมานี่เราไม่เห็นคาตีนนะ
ย่ามใจเดี๋ยว
เออเราไม่รู้
เออฝาก
เดี๋ยว
เรื่อง
ใจนะ
ฟังก่อนนะเองจะมาเอาอะไร
เลยนะเนี่ย
ครับ
เองจะมาเอาอะไร
ผมว่าจะมาเอามาเอาใบกระท่อม
เองจะมาเอาอะไร
กระท่อมครับ
ใบกระท่อมไม่มีตรงนี้มีอยู่ตรงนู้น
เออ
หน้าบ้านนู้น
เออใช่ผมไม่รู้เข้าซอยผิด
ผมไม่รู้ผมไม่เคยมาพี่
กระท่อมมีตรงไหนเองเดินเข้ามาวันเนี้ย
ไงพี่
ไม่ใช่ผมไม่เคยมาผมไม่เคยมาจริง
มาครั้งแรก
ผมมาครั้งแรก
มาครั้งแรกก็เอาเลย
มันไวไป
ใช่พี่ผมยอมรับเนี่ยผมยอมรับ
เธอจงใจปิดหน้าดูคลิปป่ะเพื่อนอะ
ขอโทษจริงๆพี่
ทีแรกเปิดหน้ามาแล้วพอเดินย่องขึ้นมาแล้วก็ปิดหน้าข้าขึ้นมาเลย
ถ้าผมถ้าผมรู้ถ้าผมตั้งใจมาเอา ผมต้องไอ้นี่แล้วพี่เพราะว่าน้องมัน
เออ
ให้ผมพูดยังไงอะ
เพื่อนเธอชะเง้อเลยอะ
ใจครับพี่
เอาใครบ้างอะที่เนี้ยอยู่ที่นี่หมดแหละเด้งทำไม่ถูก
ขอโทษพี่ต่อไปขอโทษดีเออ
ใช่พี่แต่ขอโทษเนี่ยพี่
มึงทำไม่ถูกมึงไม่ใช่มึงจะมาที่ไหนมึงดูด้วยที่นี่มันที่ไหน
ครับพี่ครับ ผมก็ไม่รู้น้องมันพามันบอกให้เข้ามาในนี้ผมก็ไม่รู้ขับเข้ามาให้
ใช่พี่มาผิดซอยด้วย
ไปซะไปนะ
ขอโทษทีครับพี่ขอโทษทีครับ
พี่
ไปซะเองถามใครก็ได้ว่าเขารู้จักข้าเปล่าแต่ไม่ใช่เองมาทำนิสัยแบบนี้ที่บ้านข้า
ขอโทษพี่ ขอโทษน้องน้องแทนน้องมาด้วย
มึงจำไว้ด้วยที่เนี่ยไปไปซะไป
ผมอาร์ตนะพี่ชื่ออาร์ต
อืมอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับราม รามอสามปีครับตามมาถึงที่พี่
สามัคคี ผมก็ยีนสามัคคีพี่ แต่ผมไม่ได้มีอะไรกับพี่
ขอโทษทีพี่
อืมไปไปเดี๋ยวนะ
ขอโทษทีครับพี่
ครับ
อย่าทำอีกเองจำไว้นะว่าที่นี่มันเป็นยังไงนะ
ขอโทษทีครับพี่ โทษที
อันนี้ใช่ไหมพี่โต
ไม่ใช่ อืมไม่ใช่
รถสีแดง
กันเป็นระยะระยะ
ไม่ห้าเมตรมันนิดเดียว
โอ้โห
ไปพร้อมกัน
ลายที่อะไร
บน
ต้มแล้วอะไร
หยิกดื้อเหรอ
สีไม่ใช่อยู่แล้วสีต้องสีเขียว
แน่นอนนะ
ชัวร์ครับ
มีอะไรอยู่ข้างในนะ
เบาของ ไม่มีครับของของ
เดี๋ยวเอาถุงมาแป๊บ
เบากันเลย
มีปลอม
ถ้าอยู่นี่ปุ๊บปลอดภัยครับชอบอยู่ตลาดอยู่
มันเป็นเอามาทำได้อันนี้ไม่ไม่น่าจะใช่ของมันเลย
แต่มันเป็นอลูมิเนียมที่มันเป็นเหล็กหมดเลย
ไม่แล้ว ตั้งใจจะทำ ไม่
ย้อนกลับเข้ามาอีกรอบแล้วก็ใส่รองเท้า ที่แถวบ้านนะคะช่วยกันดูว่าของจริงหรือของปลอม
อืม
ก็เรียกมาหลายๆคนก็ลงความเห็นว่าเออมันของจริงว่ะ
อืม
เราก็เลยเรียกหัวหน้าชุมชนไปช่วยช่วยประสานงานดู
ครับแล้ว ของที่เราเห็นเนี่ยเราคาดว่าเป็นของใคร
ถ้าก็ลองลองไล่นึกดูก็คือเมื่อคืนมีเหตุการณ์โจรเข้ามาขโมย
ครับ
เอ่อรองเท้าแตะ แล้วก็จับตัวได้
อืม
ก็คิดว่าจะเป็นเขาเหรอเขาสองคนเหรอแต่คือเรื่องราวมันเราไม่ได้เอาเรื่องเขาไงคะแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นแค่รองเท้าแตะมันไม่น่าจะต้องมาโกรธแค้นอะไรกันเราแล้วเราก็ไม่ได้มีการทำร้ายหรือแจ้งตำรวจอะไร
ครับ ครับ
ก็ยังคิดอยู่ว่าเป็นเขาเหรอสองคนเหรอที่มาทำแบบนี้แค้นอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า
แล้ว แล้วจุดที่เขาไปวางนี่เกี่ยวกับบ้านเราไหม
เป็นกระถางต้นไม้หน้าบ้าน
เป็นกระถางต้นไม้ในบ้าน
ตอนเขาขโมยรองเท้าแตะเข้ามากี่คนนะครับ
มากันสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะขับเวฟเข้ามา
อ๋อสองคน อืม อืม
คือเรามารู้ว่าโดนขโมยรองเท้าแตะเพราะว่าคือหารองเท้าไม่เจอเด็กๆหารองเท้าไม่เจอ
อืม ครับ
แล้วเราก็ มาดูกล้องวงจรปิดหลังจากที่ เด็กๆอ่ะกลับบ้านไปแล้ว
ครับ
เรามาดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ปรากฏว่าอ้าวมีคนแปลกหน้าเข้ามามาขโมย
อืม ครับ
ก็ไล่ดูแล้วก็เดินออกมาตามหาปรากฏว่าเขาสองคนย้อนกลับเข้ามาอีกรอบแล้วก็ใส่รองเท้าที่ขโมยไป
อืม อืม ครับ
อยู่ก็เลยแบบมีการพูดคุยกันนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เอาเรื่อง
อืม ครับ
แล้วเรา
แต่ก็เอารองเท้าคืน
เอารองเท้าคืนแล้วเราไม่เอาเรื่องก็บอกที่หลังอย่าทำอีก
อ่า อืมครับก็ปล่อยตัวไป
แค่นั้นนะคะ แล้วตื่นเช้ามาก็คือมาเจอ
ครับ เพราะเราก็ไม่มีเรื่องโกรธแค้นกับใคร
ใช่
ใช่ไหมครับ ได้ครับ